นี่ครับในกรณีทุกครั้งที่เปิดไฟเลี้ยวฮะ มีการจับภาพมาให้ด้วยโอ้โหฉลาดแท้ ในเรื่องของเสียงในเรื่องของความบันเทิงภายในรถเนี่ย MG จัดเต็มครับ หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ของเล่นเต็มรถเลยครับฟีเจอร์ตัวช่วยการขับขี่ตัวช่วยความปลอดภัยมาเต็มไปหมดครับ สวัสดีครับต้อนรับทุกท่านสู่ AutoMotorThailand ครับวันนี้อยู่กับรถ เอส ยู วี อีกแล้วครับช่วงนี้ เอส ยู วี ค่อนข้างเยอะแล้วก็รถที่ผมอยู่ในวันนี้ครับ MG HS PHEV ครับเป็น เอส ยู วี ที่มีพลังขับเคลื่อนในส่วนของมอเตอร์ไฟฟ้าเข้ามาเป็นส่วนร่วมนะครับแล้วก็ขุมพลังเดิมเนี่ยก็ยังคงไว้อยู่แบบเดียวกับในส่วนของ MG HS นะฮะวันนี้เราได้ทำการ challenge เล็กๆครับ โจทย์บังคับครับบังคับด้วยตัวเองนะฮะเขาบอกว่าระยะทางในการทดสอบวันนี้ทั้งหมดอยู่ประมาณเกือบเกือบเจ็ดสิบกิโลเมตรครับ แต่ พลังงานแบตเตอรี่ที่อยู่ในรถตอนนี้มันขึ้นโชว์อยู่ที่แค่ประมาณสักไม่ถึงเจ็ดสิบกิโลนะฮะอยู่ประมาณหกสิบกิโลนิดๆเดี๋ยวลองไปดูนะครับว่าวันนี้จะวิ่งด้วยไฟฟ้าอย่างเดียวตลอดรอดฝั่งหรือไม่หรืออาจจะต้องมีใช้ในส่วนของเอ่อน้ำมันเข้ามาสักเท่าไหร่ครับผมจะพยายามทำให้มันได้อยู่ด้วยการใช้ไฟฟ้าเพียงอย่างเดียวครับ ความแตกต่างของ MG HS PHEV กับตัว MG HS ธรรมดานะครับถ้ารูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยในส่วนของไฟนะฮะจะมีการปรับปรุงทั้งไฟหน้าแล้วก็ไฟท้ายคือเขาจะใส่ในเรื่องของ แอล อี ดี เข้ามาในโคมไฟเนี่ย เยอะมากขึ้นนะครับแล้วก็ล้อก็จะเป็นรูปแบบคนละลวดลายกันคนละรูปแบบกันนะฮะ ไฟหน้าและไฟหลัง แอล อี ดี เข้ามามีบทบาทเสริม มากขึ้นรวมถึง น้ำหนักรถที่เปลี่ยนไปเนื่องจากว่ามีแบตเตอรี่นะครับขนาด สิบหกจุดหก กิโลวัตต์เนี่ย เข้ามาเป็นตัวแปรแล้วก็มอเตอร์ไฟฟ้าด้วยนะฮะภาพรวมประมาณนี้ที่เหลือเนี่ยคล้ายกันหมดหลังคาเป็น panoramic sunroof ขนาดใหญ่เหมือนกันอ่ะ detail ต่างๆตามต่อในช่วงทดลองขับเลยครับ เนี่ยครับตอนนี้พอเริ่มต้นทดสอบนะฮะ อันแรกที่ลองก็คือในเรื่องของ Adaptive Cruise Control ครับ หน้าจอเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าเราสามารถตั้งระยะห่างจากรถคันหน้าได้ด้วยนะครับในกรณีตรงนี้ฮะ ความเร็วหายไปนะครับเขาก็เพิ่ม speed ความเร็วมาให้เราเองนะครับผมตั้งไว้อยู่ประมาณ สี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงจริงแล้วระบบตรงนี้เนี่ย ทั้งล็อกความเร็วตามคันหน้านะฮะรวมถึงตัวเบรกให้อัตโนมัติในเรื่องของ Traffic Traffic Jam Alert นะครับ เขาจะทำงานความเร็วที่ สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปนะฮะจะทำงานร่วมกันเนี่ยฮะ Lane Departure Lane Keep อะไรพวกนี้ทำงานให้หมด ในกรณีเมื่อกี้ท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมสังเกตนะครับ มีรถตัดหน้าปุ๊บนะฮะ ก็จะเบรกให้เอง เขาจะแบ่งการทำงานของระบบต่างๆเนี่ยไว้เป็นไว้เป็นเขาเรียกเป็นเป็นสัดส่วนที่ดีนะฮะ ในเรื่องของล็อกความเร็วตรงนี้นะฮะก็เพิ่มอย่างที่บอกว่าตั้งแต่ สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปเนี่ย ได้ทุกย่านความเร็วครับ ล็อกกันไปยาวๆวันนี้ ทั้งดึง การการไม่ให้ออกนอกเลนรวมถึงเตือนกลับนะครับ มีมาให้อยู่ใน เป็นเป็นเป็นส่วนหนึ่งของ ยี่สิบห้า ระบบที่อยู่ใน MG HS PHEV ครับ ผมไม่ได้เบรกนะฮะ พอมันเข้าระยะที่เรดาร์ตรวจจับครับ เขาเบรกให้เองครับ drop ความเร็วให้เองตรงนี้ครับ นะฮะ คือ อย่างที่บอกวันนี้เราทำทำ challenge กับตัวเองครับว่า แบตเตอรี่รถนะฮะที่เขาเตือนมาว่า ตรงเนี้ย มันวิ่งได้ หกสิบเจ็ด กิโลเมตร ในกรณีแบตเตอรี่เต็มนะครับ และวันนี้ แบตเตอรี่ก็เต็ม ระยะทางที่เราใช้ทั้งวันนะครับ อยู่ประมาณสัก หกสิบ กว่าๆกิโลเมตร หกสิบห้า กิโลเมตรโดยประมาณ เมื่อสักครู่ครับแบตเตอรี่ขึ้นมาโชว์ครับระยะทางในกรณีที่ว่าทำได้นะฮะเขาขึ้นมาโชว์ที่ หกสิบสาม ซึ่งถือว่ามีความท้าทายอยู่เล็กน้อยตรงที่ว่าระยะทาง ที่เราใช้เป็นโจทย์บังคับ รวมถึงพลังงานจากแบตเตอรี่เนี่ยมันเหลื่อมล้ำกันอยู่เล็กน้อย แบตเตอรี่อาจจะหมดก่อน เดี๋ยวดูฮะวันนี้ลองลองใช้ รูปแบบการขับขี่แบบเราใช้ในชีวิตประจำวันครับ อาจจะเนียนขึ้นเล็กน้อย เพื่อต้องการให้ ระยะทางตรงนี้เราไม่คือใช้น้ำมันน้อยที่สุด หรือจะใช้เพียงแค่ EV Mode เพียงอย่างเดียวครับ ในกรณีที่เปิดระบบครับ Adaptive Cruise Control แล้วมันจะมาพร้อมกับ Lane Keep Lane Departure ตรงนี้นะ มีนิดนึงที่ว่าขับขี่ในเมืองเนี่ยในกรณีที่มอเตอร์ไซค์เขาแซงซ้ายแซงขวามาในทางแคบๆแบบนี้นะฮะ มันจะมีเสียงเตือนมา เลือกเปิดปิดได้ครับ แล้วเนี่ยฮะไม่ได้เบรกนะครับ เดี๋ยวเขาเบรกให้เอง แล้วก็อีกหนึ่งอย่างเขาจะมี stop and go ครับ ไม่เกิน สาม วิ ถ้าข้างหน้าเคลื่อนตัวเขาเคลื่อนตัวไปให้เองครับ แต่ถ้ามันหลุด สาม วิไปแล้ว ก็ถือว่าปลดระบบออกอัตโนมัติครับ อันนี้เขาจะเตือนให้จับพวงมาลัยครับ พอจับปุ๊บก็หายฮะ เป็นเป็นเรื่องความปลอดภัยนะ แล้วก็ความสะดวกสบาย เนี่ยอันนี้เบรกปุ๊บ ถ้ามันเกิน สาม วิไปแล้ว เขาไม่ได้ stop and go แล้วนะฮะ เราต้องมาเปิดระบบใหม่ ก็ถือว่าเป็นการเตือนสติให้ผู้ขับขี่ไปได้ด้วย แต่จริงๆ ถ้ามันพัฒนาถึงขั้นสุด ผมเชื่อว่า มันจะตามไอ้คันข้างหน้าเนี่ยได้ตลอดเวลา MG ที่เป็นรถไฟฟ้าทุกรุ่นรวมถึง PHEV นะฮะ จะมีหนึ่งระบบเรียกว่า Curve Mode หรือเป็นตัวปรับหน่วงเพื่อเพื่อสร้างกำลังกลับไปที่แบตเตอรี่นะครับ รุ่นอื่นๆจะมีปุ่มแยกมาให้ชัดเจนสำหรับ Curve Mode แต่ว่าในส่วนของ PHEV ฮะ PHEV เนี่ยจะใช้ปุ่ม Paddle Shift ที่พวงมาลัยแทน Paddle Shift ตรงนี้ไม่ได้ใช้ในการปรับเปลี่ยน ปรับลดอัตราทดของเกียร์นะครับ ไม่ใช่แล้วนะฮะ จะเป็นการปรับระดับของ Curve Mode ก็คือปรับระดับของการหน่วง หน่วงมาก หน่วงน้อยนะครับ หรือหน่วงระดับกลางมีให้เลือกอยู่ สาม ระดับด้วยกัน ก็ ในกรณีถ้าเกิดว่ายกคันเร่งขึ้นครับ มันก็จะมีการหน่วงชัดเจน แล้วก็พลังงานจะกลับไปที่แบตเตอรี่นะครับ ได้เหมือนเป็นการเร่งพลังงานให้กลับไปสู่แบตเตอรี่ แต่วันนี้ เราจะไม่ใช้ Curve Mode นะครับ เราจะปิดตัว Curve Mode ออกไปเพื่อ เพื่อลองดูฮะว่าการที่เขาชาร์จแบตมาให้เราเต็มเนี่ย แล้วโจทย์ที่ว่า หกสิบสาม กิโลเมตร พลังงานที่อยู่ในแบตเตอรี่ แต่ว่าระยะทางจริงเนี่ยมันเกิน หกสิบสาม จะถึงไหมนะครับ เดี๋ยวลองดูตรงนี้ นี่ครับ ในกรณีทุกครั้งที่เปิดไฟเลี้ยวฮะ มีการจับภาพมาให้ด้วย โอ้โห ฉลาดแท้ คือเขาใช้เทคโนโลยีที่อยู่ในรถคันนี้ MG เลือกแบบ คือไม่ไม่กักไม่หวงเลยครับ ออปชันต่างๆ ให้เพียบเลย อันนี้คือคือ ข้อดีของในส่วนของที่ว่า ทาง ผู้ผลิตเขานะฮะ จากจีนเนี่ย ฟีเจอร์ต่างๆที่อยู่ในรถมีอะไรนะ รถที่มาจากทางเมืองจีนหรือเป็น บริษัทผู้ผลิตจากจากจีนเนี่ยนะครับ ของเยอะจริงๆ ของเล่นเยอะมาก ฟีเจอร์จะเพิ่มมากกว่า MG HS รุ่นปกติตรงที่ว่า ในกรณีที่เราจอดรถครับ ลงจากรถไปนะฮะ เปิดประตูแล้วในกรณีถ้าถ้ามีรถ เคลื่อนตัวมาจากด้านข้างด้านหลัง จะมีไฟเตือนมาให้ครับ บริเวณแถวๆตัวนี้ฮะ ตัว เสา เอ นะครับ ก็เพิ่มมาเล็กน้อย แต่ว่า เดิมทีที่เขามีอยู่ ยี่สิบ กว่าระบบเนี่ย เยอะมากๆ ของเล่นต่างๆที่ MG อัดมาให้เพียบเลยครับ ในส่วนของตัว ขุมพลังนะ ผมผมพูดถึงเรื่องขุมพลังหลักก่อน หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด แรงม้าเนี่ยเป็นขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบนะครับ แบบเดียวกับของ เอส เอส รุ่นปกติ ไอเนี่ยเขาได้เพิ่มในส่วนของมอเตอร์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้าเข้ามาช่วย การขับขี่เครื่องยนต์เทอร์โบรวมถึงมอเตอร์ไฟฟ้ามาเนี่ยนะฮะ มันมันขับสนุกนะ ผมถือว่าเป็นรถที่ขับสนุกคันหนึ่งไม่ต้องรอรอบมากนัก แต่ถ้าคุณอยากประหยัดนะครับ ใช้งาน อี วี Mode เข้าไปปุ๊บ ก็เขาเคลมตัวเลขไว้ทะลุ หกสิบ โลอ่ะ ประมาณ หกสิบเจ็ด โลใน Eco Sticker ในการในกรณีของการทำงานร่วมกันนะฮะ ระหว่าง ตัวเครื่องยนต์กับตัวมอเตอร์ไฟฟ้า คือในรูปแบบของไฮบริดนั่นเองนะครับ เกียร์ เอส เอส มี เจ็ด speed ครับ แต่พอเป็น PHEV ปุ๊บเนี่ย เหลือแค่เดินหน้า หนึ่ง speed เท่านั้น แต่ สัมผัสการเขาเรียกอะไรการตัดต่อของเกียร์ได้นะฮะเขามีทีเด็ดนิดนึงตรงที่ว่าในเกียร์เนี่ยมีชุดขับอยู่สองชุดด้วยกันเพื่อการตัดต่อระบบนะฮะให้มัน smooth ให้มันราบลื่นนั่นเอง อันนี้อันนี้ถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่ที่เพิ่มเข้ามาในตัว HS PHEV นะฮะแบตเตอรี่ สิบหกจุดหก กิโลวัตต์ครับก็ถือว่าเป็นขนาดใหญ่ แล้วก็เขาวาง balance ใหม่อยู่ใต้บริเวณของเบาะที่นั่งแถวสองที่ ในส่วนของผู้โดยสารนั่นเองฮะมันก็ทำให้น้ำหนักของรถเพิ่มมากขึ้นแต่ การ balance ในเรื่องขับขี่เนี่ยพอมีน้ำหนักกดทับมากขึ้น มันเกาะถนนได้ดีฮะช่วงล่างซับแรงสั่นสะเทือนได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว แล้วในส่วนของแถวสองเนี่ย มีช่องแอร์ให้ด้วยรวมถึงตัวกับสวิตช์ในการเสียบของ ยู เอส บี นะฮะเป็นแบบ Type A ฮะไม่ได้เป็น Type Type C นะก็เอาตัว ยู เอส บี มาเสียบต่อได้ของผู้นั่งแถวสอง ก็ชุดตัวไอ้ Visual Cockpit ตรงนี้นะครับ ดีไซน์มาสวยแตกต่างกว่ารุ่น เอส เอส ธรรมดา เอส เอส ธรรมดาจะเป็นแบบ เอ่อมาวัดทรงกลมอันนี้เป็นเป็น Visual Cockpit แล้ว ขนาดใหญ่ด้วยนะฮะสิบสองนิ้วจะเลือกปรับการทำงานได้ทั้งหมดนะฮะรวมไปถึงตัวพวกระบบความบันเทิงด้วยแต่ก็ detail ในการปรับระบบความบันเทิงเนี่ยอาจจะได้ไม่ไม่ละเอียดเท่า เมนูที่อยู่ในจอ touch screen ขนาดสิบนิ้วที่อยู่บริเวณคอนโซลกลางตรงนี้ครับอันนี้จะปรับในเรื่องของตัว Entertainment ได้ละเอียดกว่า ส่วนไอ้ cockpit ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของตัวช่วยการขับขี่ต่างๆเลือกเปิดปิด ระบบช่วยเหลือต่างๆนะฮะใช้งานไม่ยาก โดยควบคุมได้จากจอยสติ๊กบริเวณพวงมาลัยตรงนี้โหมดขับขี่นะครับมีอยู่ด้วยกันห้าโหมดนะฮะ อันดับแรกแน่นอนเป็นรถ Plug in Hybrid อี วี Mode มีมาให้อยู่แล้วนะครับโหมดที่หนึ่ง Eco นะครับ Normal Sport แล้วก็ Super Sport การทำงานของ KERS จะทำงานร่วมกับสองอย่าง สองอย่างที่ว่าคือโหมด Eco กับโหมด Normal เท่านั้น Sport กับ Super Sport เนี่ย KERS ไม่ทำงานให้นะครับก็ อย่างที่บอกก็คือ KERS เป็นตัวเร่งเร่งเร่งในส่วนของการสร้างพลังงานกลับไปที่แบตเตอรี่โดยใช้แรงหน่วงนะครับ จอ กลางตรงนี้ เทคโนโลยี iSmart ก็ถูก มาติดตั้งเช่นเดียวกัน ในการ เลือกนะครับ คำสั่งเสียงจากคำพูดนะครับเปิดปิดวิทยุเปิดปิดซันรูฟเปิดปิดตัวระบบปรับอากาศ ทำได้นอกจากนี้ หากเกิดการชนเกิดขึ้นแล้วแอร์แบ็กระเบิดนะครับเขาจะส่งตัว สัญญาณนะครับไปกลับไปที่ศูนย์บริการหรือไปที่ตัวของหน่วยช่วยเหลือ เพื่อในกรณีที่ผู้ขับขี่ติดอยู่ในรถนะครับ ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ตัวเนี้ยก็ส่งกลับไปเพราะฉะนั้นเขาก็จะรู้ข่าวสารว่าเกิดอุบัติเหตุอยู่ที่บริเวณไหนนะครับจะเป็นการง่ายต่อการช่วยเหลือ อันนี้ถือว่าเป็น เอ่อเรื่องของเทคโนโลยี แล้วก็อีกหนึ่งอย่างแอปพลิเคชันจากโทรศัพท์นะครับเราสามารถ สั่งงานในการชาร์จได้ด้วยเรื่องการชาร์จในส่วนของ Wall Charge นะครับหรือ เอ็ม จี เรียกว่า Home Charge นะครับคันนี้ใช้เวลาสี่ชั่วโมงนะฮะส่วนไอตัวปลั๊ก ที่ติดมาให้กับรถในรูปแบบของ Type ทู เนี่ยนะครับ ใช้เวลาชาร์จห้าชั่วโมง ไอ Home Charge ที่ว่าเนี่ยเราสามารถเลือกการควบคุมผ่านสมาร์ทโฟนได้นะฮะ พูดถึงสมาร์ทโฟนแล้ว ตัวรถเขาเชื่อมต่อได้ทั้ง Android Auto แล้วก็ตัว Apple CarPlay ได้ทั้งคู่ได้ทั้งหมดลำโพงที่ให้มาเป็นลำโพงของ Bose นะครับมีซับวูเฟอร์อยู่ด้านหลังด้วยถือว่าเป็น ในเรื่องของเสียงในเรื่องของความบันเทิงภายในรถเนี่ย เอ็ม จี จัดเต็มครับ นอกจากเทคโนโลยี iSmart นะครับที่ใส่มาเต็มๆระบบนะฮะแล้วก็ไอ้ Visual Cockpit ที่มีการแสดงการทำงานของระบบต่างๆเพื่อความปลอดภัยเพื่อตัวช่วยขับขี่ต่างๆในนี้แล้วชุดคอนโซลเกียร์ก็มีความน่าสนใจไม่น้อยครับ คอนโซลเกียร์ตรงนี้ฮะจะมีปุ่มอยู่รอบๆด้านของตัวเกียร์เลยนะครับ มีเปิดฝาท้ายนะครับมีตัวมุมมองของกล้องสามร้อยหกสิบองศาครับ ก็ มีภาพเขาเรียกว่าเป็น display แสดงให้ดูนะครับนอกจากนี้เบรกมือไฟฟ้า มี Hill Descent Control นะครับหรือตัวช่วยลงทางชัน แล้วก็อันเนี้ย หลังๆผมเริ่มมาติดกับตัว ตัว Auto Hold นะครับเบรกปุ๊บฮะรถสนิทปั๊บเขาล็อกไว้เลยเกียร์ไม่ต้องเข้าเกียร์ว่างครับเหยียบคันเร่งใหม่ก็ปลดการทำงานออกครับ มาเบรกซ้ำอีกทีนึงรถสนิทอีกทีนึงก็มาเริ่มการทำงานใหม่ ผมให้เป็นฟีเจอร์ที่น่าสนใจของยุคสมัยไปเลยดีกว่ามันมันใช้งาน เหมาะกับการใช้งานในบ้านเราที่เจอในกรณีรถติด เอ่อเคลื่อนตัวสลับหยุดนิ่งอย่างนี้ครับ เอาละครับ ตัวเลขหน้าจอครับ หกสิบกิโลเมตรผ่านไปแล้วนะฮะ แล้วก็ระยะทางที่เหลือปลายทางตรงนี้เนี่ยไม่น่าเกินสิบกิโลเราจะไปถึงปลายทาง ก็คือเป็นปลายทางที่เริ่มต้นมานั่นเองนะครับเช้าเราออกจาก ซี ดี ซี มาแล้วก็วันนี้วิ่งไปยันตลิ่งชันครับมาสาทรแล้วก็จะกลับไปที่ ซี ดี ซี ตรงเลียบทางด่วนรามอินทราเอกมัยนะฮะ ผ่านหกสิบกิโลไปแล้วแบตเตอรี่เหลืออยู่ แปดเปอร์เซ็นต์ ระยะทางที่วิ่งได้ ห้ากิโลเมตร ไม่ได้ไม่ได้ใช้ KERS ช่วยนะครับจะบอกว่าไม่ได้ใช้ KERS ก็ไม่ได้เพราะว่า เราใช้โหมด Eco นะฮะในการในการทำ challenge ในครั้งนี้ ก็ มันจะเป็นถูกล็อก เรื่องของการหน่วงไว้ที่เบอร์หนึ่งอยู่แล้วนะครับ ใช้สองตัวนี้ช่วยกัน หกสิบเอ็ด กิโลละ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าระยะทางที่เหลือเนี่ย ก่อนที่จะถึง ซี ดี ซี เนี่ยนะครับ กับพลังงานแบตเตอรี่ตอนนี้โชว์อยู่ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะถึงหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกันครับ ไปลุ้นกัน เอาละครับ ไม่ถึงครับ ปลายทางแบตเตอรี่หมดแล้วครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับ ตอนนี้เครื่องยนต์เนี่ยเริ่มเข้ามาทำงานแล้วครับ อี วี Mode ใช้ไม่ได้แล้วนะครับ แล้วก็ระยะทาง หกสิบเจ็ด ประมาณ หกสิบเจ็ด กิโลที่ผมวิ่งออกมาวันนี้ครับ ก็ตัวเลขใกล้เคียงกับ Eco Sticker ที่ว่าไว้เลยครับ แบตเตอรี่หมดเกลี้ยงแล้ว อี วี ใช้ไม่ได้แล้วนะครับ สถานะการทำงานของตัวกำลังครับ อ้าว อ่ะ ตอนนี้นะครับ ยังเหมือนเหมือนจะยังไม่เกลี้ยงนะ เพราะว่าเครื่องยนต์เนี่ยยังไม่ติด อี วี Mode ก็กำลังทำงานอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ตัวเลขหน้าจอในส่วนของที่บอกสถานะเนี่ยนะครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไม่เหลืออะไรแล้ว หมดแล้ว ก็ เดี๋ยวรอดูครับ คาดว่าเร็วๆนี้อีกไม่นานเนี่ย เครื่องยนต์จะเข้ามาทำงานครับ เนี่ยครับ ขนาดหมดไปแล้วนะครับ ยังมีเขาเรียกว่าอะไรอะ เหมือนก๊อกสำรองอะในน้ำมันนะฮะ เครื่องยนต์ยังไม่ทำงานนะครับ พลังต่างๆเนี่ยเกลี้ยงละ ทั้งแบตเตอรี่ทั้งตัวของระยะทางที่ที่เขาประมวลผล ศูนย์ศูนย์หมดแล้ว นี่ครับออกจาก อี วี Mode แล้วนะฮะ เครื่องยนต์ทำงานแล้วครับ เข้าสู่โหมดออโต้ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนี่ฮะ แล้วก็ระยะทางจริงนะครับ ระยะทางจริงที่ทำได้ หกสิบเก้า กิโลเมตร มากกว่าที่ทางผู้ผลิตแจ้งไว้ หกสิบเจ็ด อีกครับ มากกว่าประมาณ สอง กิโลเมตร สาม กิโลเมตร โดยประมาณนี้ครับ ก็เป็น challenge ที่ถึงแม้ว่าจะไม่ถึงปลายทางก็เถอะนะฮะ แต่ก็ตัวเลขเนี่ยเป็นตัวเลขจริงที่ลองกันจริงๆ หกสิบเก้า กิโลต่อ แบตเตอรี่เต็มแล้วก็ใช้งานในโหมด อี วี เท่านั้น ตอนนี้ไม่ได้เป็นโหมด อี วี แล้ว มาอยู่ที่โหมดออโต้แล้วครับ อืม อีกนิดเดียวจริงๆครับ ระยะทางที่เหลือจากนี้ถึงปลายทางเนี่ยนะครับ ไม่ถึง ห้า กิโลแล้วล่ะครับ แต่มาหมดซะก่อน อ่ะ ทีเนี้ย ก็ มาลองกันเรื่องอัตราเร่งกันบ้างครับ อี วี ไม่เหลือแล้วครับ พอเราใช้งานของเครื่องยนต์ก็จะเป็นในรูปแบบของไฮบริดแล้วครับ บางบางครั้งจะมีกำลังจากมอเตอร์ไฟฟ้าเข้ามาเสริมกำลังให้นะฮะ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด แรงม้าที่มาจากเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบเนี่ยนะครับ ตอนนี้นี่ ไม่อืดครับ ต้องบอกว่าไม่อืดเลยวิ่งวิ่งแจ๋วเลยครับ พอปรับโหมดการขับขี่แล้วครับ ตัว Cockpit Visual เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปครับ Eco จะเป็นสีน้ำเงิน Normal เป็นสีเขียว Sport จะเป็นสีส้ม แล้วถ้าเป็น Super Sport ครับ โดยการสั่งงานจากปุ่มที่อยู่บริเวณพวงมาลัยสีแดงๆตรงนี้ครับ เป็นสีแดงทันทีแล้วก็เปลี่ยนรูปแบบทันทีครับ คือกำลังเนี่ย มันตอบสนองได้รวดเร็วขึ้นนะฮะ ก็คือใช้คันเร่งไปเมื่อไหร่ที่ใช้คันเร่งเนี่ย มันความแรงมันติดเท้ามากขึ้น ตรงนี้นะครับ ในกรณีที่ ถ้าแบตเตอรี่หมดแล้ว ตัวระบบสามารถ recharge กำลังได้เอง แต่ก็ไม่ได้สามารถ recharge กำลังได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ได้อยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราจะเร่งเร่งการชาร์จกำลังก็จาก Curve Mode ที่ว่า สาม รูปแบบจะหน่วงหนัก หน่วงกลางหรือหน่วงน้อย ก็เลือกได้ครับ ไม่ถึงครับ อี วี Mode อย่างเดียวครับ แต่ขาดไปนิดเดียวประมาณสักเอ่อสัก สี่ห้า โลครับ ก็ตัวเลขรวมนะครับ จากที่ Eco Sticker เขาบอกว่าทำไว้ประมาณ หกสิบเจ็ด กิโลเมตรสำหรับการใช้โหมด อี วี วิ่งนะฮะ ผมทำได้ หกสิบแปด กว่าๆก็ลดมานิดนึง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ไม่กลับกลับมาไม่ถึง เหลือช่วงท้ายๆที่ใช้เป็นในเรื่องของไฮบริดเรื่องของเครื่องยนต์ที่เข้ามามีบทบาทนะครับ ก็ได้ไปลองกับโหมดการขับขี่พวกสปอร์ตพวก super sport ตรงนี้เนี่ยเครื่องยนต์เดิมแล้วครับ เครื่องตัวนี้ขับสนุก หนึ่งจุดห้า ลิตร มีเทอร์โบ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด แรงม้า แล้วก็มอเตอร์เข้าไปช่วยกันอีกฮะอีก หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้าที่เพิ่มเข้ามา ไอโหมดขับขี่เนี่ยผ่านนะ แล้วก็ อี วี คือพลาดเป้านิดเดียวที่กลับมาไม่ถึง แต่ระยะทางก็ทำได้ไกล บทสรุปของ MG HS PHEV วันนี้ครับ หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ของเล่นเต็มรถเลยครับ ฟีเจอร์ตัวช่วยการขับขี่ตัวช่วยความปลอดภัยมาเต็มไปหมดนะครับ ก็เป็นเรื่องของ เอ ดี เอ เอส ที่ใช้ตัวเรดาร์ครับ ใช้ตัวเรดาร์ใช้ตัวเซนเซอร์เข้ามาเป็นตัวช่วยนะครับ Adaptive Cruise Control Lane Keep Lane Departure Traffic Jam Alert เข้ามาทำให้เราไม่ต้องใช้ คือไม่ต้องใช้ทักษะการขับรถมากมายนัก มีรถข้างหน้ามาขวางเขาเบรกให้ รถออกนอกเลนเขาดึงกลับให้ อันนี้ใช้งานได้จริงแล้วก็โอ้โหใช้หลายช่วงทดสอบมากๆครับ ก็ถือว่ามันเป็นสะดวกสบายดี ราคาเท่านี้กับของที่ให้มาเนี่ย คุ้มค่าครับ แล้วก็เป็นรถที่ขับสนุก อีกอย่างคือ feeling ของช่วงล่าง พอได้น้ำหนักของตัวแบตเตอรี่ไอตัวขนาด สิบหกจุดหก กิโลวัตต์มาเสริมนะครับ แล้วก็มอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ย มันมีน้ำหนักกดทับมากขึ้น การขับขี่มันเลย ช่วงล่างมันออกแบบแนวแบบแน่นๆดีครับ ขับสนุกครับ ทั้งหมดครับก็เป็นเรื่องราวของ MG HS PHEV ที่เราได้มาทำการทดสอบในวันนี้ครับ ถือว่าเป็น เอส ยู วี ระบบ Plug in Hybrid ที่น่าสนใจอีกหนึ่งรุ่น แล้วก็ วันนี้ ฟีเจอร์ต่างๆ อัดแน่นมาเต็มๆลำเลยครับ ฝากกันไว้ตรงนี้ครับกับ MG HS PHEV ใน Channel ของเรา AutoMotorThailand ครับ หรือนะครับรับชมเรื่องราวข่าวสารอื่นๆ ได้จากเว็บไซต์ Auto Thailand และ Facebook Fanpage Auto Thailand ครับ เรื่องรถต้องรู้มากมายเตรียมนำเสนอครับ ลาตรงนี้ครับ กับ AutoMotorThailand ครับ สวัสดีครับ